ถ้าทางจะคุมเงินเฟ้อไม่อยู่ เจอเงินเฟ้อดื้อเข้ามาแล้วตอนนี้ ธนาคารยักษ์ใหญ่แห่ปรับครับปรับทั้งเรื่องของจำนวนครั้งที่จะลดดอกเบี้ยของอเมริกาท่าทางจะเหลือแค่ครั้งเดียวซะด้วยซ้ำหรือดีไม่ดีกว่าจะลดดอกเบี้ยได้ไม่ใช่มิถุนาต้องรอกันถึงกรกฎาว่ากันเลยครึ่งหลังไปแล้วนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda Accord อี เอช อี วี ถ้าทางจะคุมเงินเฟ้อไม่อยู่ เจอเงินเฟ้อดื้อเข้ามาแล้วตอนนี้ ธนาคารยักษ์ใหญ่แห่ปรับครับปรับทั้งเรื่องของจำนวนครั้งที่จะลดดอกเบี้ยของอเมริกาท่าทางจะเหลือแค่ครั้งเดียวซะด้วยซ้ำหรือดีไม่ดีกว่าจะลดดอกเบี้ยได้ไม่ใช่มิถุนาต้องรอกันถึงกรกฎาว่ากันเลยครึ่งหลังไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ ภาวะเงินเฟ้อของอเมริกาในเดือนมีนาคมซึ่งเป็นทั้งเงินเฟ้อทั่วไปและเงินเฟ้อขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการเทียบเดือนก่อนหน้านี้คือเทียบระหว่างกุมภาพันธ์กับมีนาหรือเทียบระหว่างมีนานี้กับมีนาในปีที่แล้วออกมาเมื่อคืนวันที่สิบเมษายนปรากฏว่านี่เป็นการที่จะเริ่มถึงจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกับวิธีคิดกันแล้วนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อตัวนี้มันขึ้นหมดเลย ขึ้นยังไม่พอยังขึ้นสูงกว่าที่คาดไว้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ธนาคารกลางสหรัฐนั้นพูดมาอยู่ตลอดเวลานะครับว่า เขาต้องการหลักฐานกับข้อมูลที่มันยืนยันได้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันสู่ขาลงอย่างต่อเนื่องไม่มีช่วงจังหวะสะดุดหยุดลงหรือว่ากระด้งกระเด้งกระดอนบางครั้งก็สูงบางครั้งก็ต่ำคือขอให้มันนิ่งๆเข้าเป้าเนี่ยเขาพร้อมจะลงดอกเบี้ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเดือนกับเงินเฟ้อในเดือนมีนาคมมันทำให้ตอนนี้ทุกคนรู้สึกตกอกตกใจกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนนักกลยุทธ์นักเศรษฐศาสตร์หรือแม้แต่คนที่กำกับดูแลนโยบายกับบรรดาที่อยู่ธนาคารกลางทั่วโลกตอนนี้ก็เริ่มกลับเข้ามาคิดใหม่กันแล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไปทำมากลายเป็นว่าดอกเบี้ยที่ทรงพลังมากที่สุดในโลกใบนี้ของธนาคารกลางสหรัฐนั้นหนึ่ง อาจจะ อาจจะไงฮะ อาจจะลดดอกเบี้ย ช้ากว่าที่คิดไว้ นี่คือข้อแรกจากเดิมก่อนหน้านี้เมื่อสามเดือนที่แล้วยังคิดว่าอาจจะลดดอกเบี้ยตามเป้าที่คิดไว้เป้าเดิมคืออะไรฮะมิถุนายนเริ่มลดครั้งแรกแต่ตอนนี้อาจจะช้ากว่าที่คิดเพราะมีหลายธนาคารมองแล้วนะครับว่ากว่าจะเริ่มได้สงสัยต้องพ้นมิถุนาไปประเด็นที่สองก็คืออะไรครับจำนวนครั้งของการจะลดดอกเบี้ยงานนี้ไม่น่าจะใช้สามรอบแล้วอาจจะเหลือเพียงแค่สองบางคนมองแค่หนึ่งครับหรือแม้แต่ ผู้ว่าธนาคารกลางสหรัฐแห่งหนึ่งในอเมริกาบอกไม่ลดเลยซะด้วยซ้ำอ่ะอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับเรามาดูกันครับยี่สิบสี่ชั่วโมงพอเงินเฟ้อที่ออกมาเนี่ยมีธนาคารออกมาอย่างน้อยสองแห่งและเป็นยักษ์ใหญ่ระดับโลกด้วยนะฮะผมเริ่มจากธนาคารแรกกันก่อนเลยครับก็คือธนาคาร Goldman Sachs นะครับ Goldman Sachs นะฮะโดยหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของธนาคาร Goldman Sachs ก็คือนายแจนฮอเทียส ออกมาบอกเมื่อคืนเลย พอเจอภาวะเงินเฟ้อที่ดื้อขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่เดือนแรกแต่ว่าหนึ่งมันสูงเกินกว่าที่คาดไว้ สองหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ Goldman Sachs ย้อนกลับไปดูเมื่อวันศุกร์ที่แล้วซะด้วยซ้ำว่าการจ้างงานของคนอเมริกันนอกภาคการเกษตรที่เพิ่มขึ้นมาเป็น สามแสนสามพัน ซึ่งปกติคนจะจ้างเหลือแค่ประมาณ สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น อันนี้ก็สูงเกินคาดอย่างมากมายและที่สำคัญก็คืออัตราการว่างงานในอเมริกา ที่ประกาศไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วลดต่ำลงมาในระดับ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอัตราการว่างงานนะฮะซึ่งเป็นอัตราการว่างงานที่สูงอีก ขอโทษนะเป็นอัตราการว่างงานที่ต่ำอย่างมากๆเพราะหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของโกลแมนแซกก็เลยคิดทบทวนแล้วครับ ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะฮะสิ่งที่เขามองว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในปีนี้จากเดิมเขามองว่าสามครั้งจะเหลือแค่สองครั้งเอาละยุ่งเลยสิครับ ท่านผู้ชมคิดดูว่าการลดดอกเบี้ยตามสถิติของธนาคารกลางสหรัฐเวลาขาลงนะฮะเขามักจะลงนิ่มๆครั้งละสลึง ทีนี้ธนาคารกลางเอ่อโทษนะธนาคารโกลแมนแซกบอกเขาก็คิดว่าลงสามรอบครั้งละสลึงก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สำหรับที่เหลือในช่วงปีนี้กลายเป็นว่าเหลือสองครั้งทีนี้เหลือสองครั้งก็แสดงว่าหนึ่งจำนวนลดก็น้อยลงสอง ดอกเบี้ยจะลงน้อยกว่าที่คิดคือลงเพียงแค่ห้าสิบตังค์เท่านั้นไม่ใช่ถึงเจ็ดสิบห้าสตางค์นี่คือค่ายแรกที่ออกมานะครับให้เหตุผลก็เพราะว่าเงินเฟ้อมันยังคุมไม่อยู่ต่อมาครับธนาคารที่มีอีกชื่อนึงก็คือบาเคลนะครับบาเคลนี่เป็นธนาคารชั้นนำที่อยู่ในสหราชอาณาจักรและอังกฤษซึ่งคนยุโรปจะรู้จักดีนะครับปรากฏว่าพอเจอเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อเดือนมีนาคมที่ประกาศเมื่อคืนนั้นสูงกว่าที่คาดไว้เยอะแถมขึ้นยกแผง สองมีการเปิดเผยบันทึกการประชุมของผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐและคณะกรรมการในการประชุมดอกเบี้ยครั้งล่าสุดซึ่งก็เปิดเผยเมื่อคืนเหมือนกันเหมือนนัดกันมาเลยนะฮะซึ่งในบันทึกการประชุมนั้นบอกชัดเจนเลยครับว่า คือเห็นชัดอะว่ากรรมการแต่ละคนเนี่ยยังไม่มีความมั่นใจเต็มเต็มเปี่ยมเลย พูดชัดเจนเลยว่าแบงก์ชาติของอเมริกายังคงต้องรอข้อมูลที่สามารถสร้างความมั่นอกมั่นใจได้มากกว่านี้ว่าเงินเฟ้อไหลลงเข้าเป้าอย่างถาวรและต่อเนื่องนั้นจากสองปัจจัยนี้นะครับก็เลยทำให้ธนาคารบาร์เคลย์เมื่อคืนนี้นะฮะเลยตัดสินใจเลยนะครับว่าการลดดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจากเดิมเนี่ยนะครับคิดว่าจะลงไปถึงสามรอบตอนนี้กลายเป็นว่าเหลือเพียงแค่การปรับลดเนี่ยนะฮะ รอบเดียว <laughs> ครับ ธนาคารนี้บาร์เคลย์นี่มามาอย่างนี้เลยนะฮะนี่เป็นทีมนักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารบาร์เคลย์เลยนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เห็นแววแล้วว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะลดดอกเบี้ยในปีนี้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และลดแค่เท่าไหร่รู้ไหมฮะสลึงเดียวโอ้อันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยครับฮะโอ้ ซึ่งตอนนี้ธนาคารชื่อดังยักษ์ใหญ่สองแห่งแล้วนะฮะที่ตัดสินใจบอกว่าลดดอกเบี้ยเนี่ยเหลือแค่นี้แหละครับแถมจำนวนลดก็จะเหลือน้อยลงนะฮะต่อมาเนี่ยนะครับพิมโก้พิมโก้เนี่ยถ้าคนอยู่ในวงการจะรู้จักดีนะครับเป็นเกี่ยวกับทางด้านของ สถาบันการเงินที่เขาเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายตราสารหนี้เป็นหลัก แล้วก็เป็นตลาดตราสารหนี้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกด้วยอยู่ในอยู่ในสหรัฐอเมริกาพิมโก้เนี่ยนะฮะเขาก็มองอย่างนี้เหมือนกันครับว่าที่สุดแล้วเคยมองว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจะลงสามรอบในปีนี้แต่พอเจอทั้งตัวเลขการจ้างงานคนอเมริกันนอกภาคการเกษตรสูงอย่างที่คาดไว้เยอะ แถมอัตราการว่างงานก็ลดต่ำลงเกือบเป็นสถิติต่ำสุดในรอบกว่าสี่ทศวรรษอีกอยู่ที่มันกลับมาโอ้โหจ้างงานดีขึ้นแถมการจ่ายค่าจ้างแรงงานรายชั่วโมงก็พุ่งสูงกว่าที่คาดกันไว้อีก พิมโก้เลยบอกเลยครับว่าจากเดิมคิดว่าจะลดดอกเบี้ยสาม ปรับเหลือแค่สองครั้งและลงครั้งละสลึงเท่านั้นเองนะครับดังนั้นท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าตอนนี้นะฮะ เริ่มมีมุมคิดที่มันเปลี่ยนมุมสิ้นเชิงแล้ว เห็นไหมครับว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเงินเฟ้อยังคุมไม่อยู่ การจ้างงานในอเมริกาแข็งแกร่งเกินกว่าที่หลายคนคาด อัตราการว่างงานก็ถือว่าแข็งแกร่งจริงๆเพราะอยู่ดีๆกลับมากลับไปกลับมาว่างงานต่ำอีกต่างหากครับและที่สำคัญก็คือว่าอะไรทราบไหมฮะมีการจ่ายค่าจ้างรายชั่วโมงที่เพิ่มสูงขึ้นกว่าเดิมอีกแสดงว่าบริษัทในอเมริกานะครับเขาสามารถที่จะมีกำไรซึ่งเกิดขึ้นจากการตัดลดค่าใช้จ่ายเช่นปลดคนออกแล้วก็ไปจ้างคนที่ถือว่าตอนนี้ถูกเป้าเพื่อให้งานเขาเดินเนี่ยและกล้าจ่ายกล้าเปย์ด้วยอีกต่างหากนะครับดังนั้นนี่แหละครับก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ตอนนี้ทุกคนกำลังตกอกตกใจแล้วครับว่าถ้าทางไม่ไปตามแผนฮะและปากกาเซียนก็จะถูกหักกันเยอะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออย่างนี้ครับ ถ้าหากว่าเป็นไปตามที่เขาปรับมุมมองใหม่หมดเลยนะคือหนึ่ง แบงก์ชาติอเมริกา ชะลอการขึ้นดอกเบี้ย หรือไม่ก็ขึ้นดอกเบี้ยได้ช้ากว่าที่คนคิด และเมื่อสองอย่างนี้เกิดขึ้นก็จะทำให้นะจำนวนการลดดอกเบี้ยก็จะน้อยลงกว่าเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับช่องว่างการเทียบระหว่างดอกเบี้ยที่ทรงพลังที่สุดของโลกก็คืออเมริกากับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางที่อยู่เหลืออยู่ทั่วโลกเป็นไงฮะ ทุกคนคิดว่าจะได้ถึงได้จะได้เวลาลดดอกเบี้ยได้แล้วเพื่อที่จะรักษาทั้งอัตราแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มันฟื้นได้แล้วแต่ก็ห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องเงินทุนไหลออกแล้วก็กระทบเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนเพราะว่าดอกเบี้ยของอเมริกาไม่ลงสักทีทีนี้พอโจทย์ของดอกเบี้ยอเมริกาเปลี่ยนไปก็คือว่า ลงช้า ลงช้ากว่าเดิมเยอะแถมลงน้อยกว่าที่คิดไว้ท่านผู้ชมคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น การบริหารจัดการของดอกเบี้ยของธนาคารกลางในประเทศอื่นทั่วโลกจะยากมากขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะคุณจะอ่านทางแทบได้ยากมากๆและการยากมากขึ้นหมายความว่าไหนก็จะต้องดูว่าให้เศรษฐกิจภายในประเทศมันโตและฟื้นต่อไปได้ ไหนก็จะต้องดูว่าไม่ให้เงินผันผวนไปมากกว่านี้ไหนจะจะต้องดูว่าเงินต่างชาติจะต้องไม่ไหลออกไปมากกว่านี้ไหนจะต้องดูเสถียรภาพของสกุลเงินท้องถิ่นของตัวเองไม่ให้เกิดความผันผวนไปกว่านี้นะฮะ และท่านผู้ชมก็คิดดูสิครับว่าความยากมันจะอยู่ตรงนี้ ในขณะที่ต้นทุนทางดอกเบี้ยก็สูงในหลายๆประเทศเพียงแต่ว่าไม่รู้จะจัดการยังไงกับช่องว่างระหว่างดอกเบี้ยอเมริกากับดอกเบี้ยของตัวเอง เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเวลาเนิ่นนานนานออกไปภาวะเศรษฐกิจยังงอนแง่นเปราะบางอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้นต้นทุนทางด้านของเศรษฐกิจก็จะอยู่ที่อะไรครับทั้งภาคเอกชน เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยไม่ลงไงในขณะเดียวกันต้นทุนของประชาชนก็คืออะไรฮะภาวะดอกเบี้ยที่สูงก็ยังแบกกันต่อไปถูกไหมครับ นี่ครับคือสิ่งที่มันจะยากมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้น่าสนใจนะครับอาถามท่านผู้ชมก็ได้ครับว่านะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่า จะได้เห็นดอกเบี้ยลดลงหลังครึ่งปีหลังในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เห็นหรือไม่เห็นส่งครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเอางี้ดีกว่าเชื่อหรือไม่เชื่อ ว่าตกลงแล้วดอกเบี้ยภายในประเทศไทยเนี่ยจะลงในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ นะครับเชื่อหรือไม่เชื่อส่งเลยนะฮะถ้าใครเชื่อว่าดอกเบี้ย ในประเทศไทยจะลงหลังครึ่งปีนี้ก็พิมพ์คำว่าเชื่อถ้าใครคิดว่าไม่เชื่อก็พิมพ์คำว่าไม่เชื่อแล้วส่งมานะครับอยากรู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดกันอย่างไรนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณล่าสุดที่ทั้งธนาคารบาร์เคลย์ทั้งธนาคารโกลด์แมนซัคแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งสถาบันการเงินที่เปิดตลาดเกี่ยวกับเรื่องของตราสารหนี้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็อยู่ในอเมริกาเนี่ยนะครับตอนนี้แห่ลด จำนวนการลดดอกเบี้ยลง น้อยลงกว่าเดิม และก็เข้าใจว่าตอนนี้ เร็วที่สุดที่จะลงดอกเบี้ยไม่ใช่มิถุนายนแล้วจะกลับกลายไปเป็นเดือนกรกฎาคมซะด้วยซ้ำไปนะครับ